บี ดี โชเบ
บ๊อบบี้ผมจะไปตลาดเอาเครื่องเล่นเทปไปซ่อมคุณอยากจะได้อะไรบ้างไหมบ๊อบบี้
นี่คุณคะคุณจะไม่ดื่มชาก่อนหรือไงเนี่ย
ไม่อะผมจะไปดื่มที่ร้านพุตานเขาชงอร่อยดี
เหรอคะคุณคะงั้นช่วยซื้อฟักทองกับน้ำเต้ามาอย่างละสองกิโลนะคะ
อืม ฟักทองกับน้ำเต้าอีกแล้วเหรอ
ฟังนะความตั้งใจตอนปีใหม่ของคุณคือคุณบอกว่าจะกินทุกอย่างที่ฉันทำยังไงล่ะ
และความตั้งใจตอนปีใหม่ของคุณก็คือคุณบอกว่าจะทำอะไรก็ได้ยกเว้นฟักทองกับผงกะหรี่
ฉันบอกว่าจะไม่ทำอาหารด้วยฟักทองกับผงกะหรี่ก็จริงนะแต่เราควรสนองนโยบายรัฐบาลช็อปช่วยชาติและหันมาซื้อผักปลอดสารพิษ
นี่มันโกงกันชัด
โอ้อุ้ย
สวัสดีปีใหม่
ๆอย่า
พ่อ
ครับพ่อสวัสดีปีใหม่ครับแม่
อะไร โอ้โอ้ย
สวัสดีปีใหม่จ้า
ก่อนอื่นเลยนะฉันไม่ใช่พ่อของนาย
เออ
นั่นหมายความว่าบ๊อบบี้ก็ไม่ใช่แม่ของนายเหมือนกัน
ฮะ
ครับ
ทีนี้บอกอะไรฉันหน่อยสิว่านายมาสวัสดีปีใหม่เราแบบนี้นายไปไหนมา
พ่อครับผมอยู่เมืองนอกเพิ่งกลับมา มาถึงผมก็รีบมาที่นี่ทันทีเลยล่ะ
แถวนี้มีครอบครัวตั้งเยอะแยะทำไมนายถึงต้องมาอวยพรเรา ฉันคิดว่านายควรจะตั้งใจทำอะไรสักอย่างช่วงปีใหม่นะ
อะไรนะครับ
เธอไม่รู้เหรอมันก็หมายถึงการเลิกทำนิสัยที่ไม่ดีของเธอตั้งแต่วันแรกของปียังไงแล้ว
คุณแม่ครับผมนิสัยไม่ดีตรงไหนอะใครๆก็บอกว่าผมดีและประเสริฐศรี
เออใช่จะอุ๊ย
ทำไมจะไม่มีล่ะมีสิคนเรามักจะมองข้ามเรื่องไม่ดีของตัวเองโลกนี้ไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์แบบหรอกนะเข้าใจไหม จะให้บอกไหมว่านายควรทำยังไงกับเรื่องนี้
หือ
อย่างแรกเลยอย่ากินอาหารในที่โล่ง
อุ๊ย
เออ
สองอย่าร้องเพลงถ้าร้องไม่ได้และอย่าไปหาคนอื่นโดยที่ยังไม่ได้แจ้งล่วงหน้าและไม่มีเหตุผลเหมือนที่นายมานี่โดยพละการไง
ใช่เลยคราวหน้าถ้ามีอะไรเราจะโทรไปบอกเธอเองนะจะไม่ต้องห่วงหรอก
แม่ครับผมมาอวยพรปีใหม่พวกคุณยังไงล่ะครับ
นายอวยพรเราเรียบร้อย
ผมยังทำไม่เสร็จเลยอ่ะผมยังไม่ได้อวยพรบาร์บี้บาลูคุณปู่เลยผมจะอวยพรพวกเขา
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ฮะเออ
ฉันจะไปอวยพรพวกเขาให้เองตามมา
เออ
ฉันจะไปส่งนายที่บ้านจะได้เจอพ่อนายด้วยนะไปเร็ว
เออดี
เออเออเออ
อุ๊ย
ทำไมคุณอยากพบพ่อผมล่ะครับ
ก็เพราะว่ามีพวกหมาบ้ามาเพ่นพ่านแถวนี้ฉันจะบอกให้เขาระวังตัวให้ดีๆเดี๋ยวจะโดนหมาบ้ากัดจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้ายังไงล่ะต้องไปฉีดยารอบสะดือเออไปเถอะไป
เออ เออ เหรอผมเป็นหมาบ้าเหรอ
รีบไปเร็วเข้าสิ ไม่งั้นต้องทำความตั้งใจเพิ่มนะไปสิ
เออก็ได้ครับคุณแม่
เร็วเข้า พระเจ้าปีใหม่นี้ขอให้สามีฉันเปลี่ยนไปด้วยเถอะ
กับสายลมที่พัดเอื่อยๆเมฆน้อยลอยเคลื่อนไป ไปกันเถอะที่รัก ไปกันเถอะบ๊อบบี้ บ๊อบบี้มีเรื่องอะไรดูลุกลี้ลุกลนจัง
ฉันกังวลใจมากจนดูออกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ทำไมผมจะดูไม่ออกว่าคุณกังวลเรื่องอะไรล่ะฮะ
บราบี้ใกล้จะสอบคณิตศาสตร์แล้วแต่ฉันยังทำโจทย์เลขไม่คล่องเลย
บ๊อบบี้ในทางเทคนิคคุณไม่ต้องไปนั่งแก้โจทย์เลขพวกนั้นเพราะบลาบี้กำลังจะไปสอบคุณเรียนจบตั้งนานแล้วบลาบี้ต้องอ่านหนังสือสอบไม่ใช่คุณไปสอบนะคุณจะกังวลทำไมเนี่ย
เฮ้ย มันก็ใช่ แต่ฉันต้องสอนลูกนี่คะ ถ้าฉันทำโจทย์เลขไม่ได้แล้วจะสอนลูกได้ยังไงล่ะ เออ เฮ้ย
อืม
อ๋อคุณคะ
อืม
คุณพอจะว่างสักสามสี่วันช่วยติวให้บลาบี้หน่อยได้ไหมคะ
ผมเนี่ยนะ
ใช่
ไม่บ๊อบบี้ ผมไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ผมจบทางด้านศิลปะผมไม่ได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์
ก็แง่ล่ะดูอย่างคุณคานาสิเขาจบการศึกษาถึงปริญญาเอกคณิตศาสตร์ใช่นะ
คุณรู้ได้ยังไง
อุ๊ย
บอกผมหน่อยสิว่าคุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
ใครๆเขาก็รู้อุ๊ย
บางครั้งผมรู้สึกว่าแม้แต่นายคันนายังไม่รู้จักตัวเองดีเท่าที่คุณรู้เลยสรุปนี่คุณเป็นเมียผมหรือว่าเป็นเมียเจ้าคันนากันแน่
เออ อุ๊ย ลืมเรื่องคุณคันนาก่อนเถอะ
คุณนั่นแหละต้องลืมเขา
อุ๊ย
เพราะเรากำลังพูดถึงบลาบี้ลูกของเราอยู่
จะให้ฉันบอกกับบราบี้ว่ายังไงล่ะในเมื่อคุณไม่คิดจะวางแผนอนาคตให้ลูกเลยเนี่ย
แล้วเรื่องการวางแผนในอนาคตกับครูสอนพิเศษมันเกี่ยวกันยังไงบอกผมมาสิ
ก็คุณเรียนจบปริญญาด้านคณิตศาสตร์คุณก็สอนคณิตศาสตร์ให้บราบี้ได้นี่นาจริงไหม
โอ้พระเจ้าผมเสียใจผมทำพลาดมหันต์เลยที่ไม่ได้เรียนคณิตศาสตร์
ความจริงก็ดีเหมือนกันนะคะ ถ้าขืนคุณไปเรียนคณิตศาสตร์คุณก็สอบตกซ้ำชั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างนั้นแหละ
ผมเนี่ยนะผมจะจ้างครูสอนพิเศษมาให้บลาบี้วันนี้เลยดีไหม
วันนี้เลยนะ
ได้ผมจะจ้างมาวันนี้
อย่าลืมล่ะ
ผมไม่ลืมหรอกนะไม่ต้องย้ำแต่ผมขอเคลียร์งานตัวเองก่อนจะได้ไหมถ้าว่างแล้วจะรีบจัดให้เลย
คุณคันนาเขา อุ๊ย
คุณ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 ว่าไงนะ
ไข่น่ะ สงสัยจะเป็นไข่ที่ทอดไว้แล้วแน่ๆเลยฉันได้กลิ่นไหม
คุณคุณเอาไข่มาทำอะไรอะ
ไข่ผัดฟักทอง
<laughs>
บลาบี้ บลาบี้ บลาบี้
อืม เฮ้ยนี่
ดุย
มีปัญหาอะไร
บบบบบ
บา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 ลู
บบบบบบ
บาลู
บบบบ
บอบบี้
บบเปล่าครับผมมาติวให้บลาบี้บลาบี้ใกล้จะสอบเลขแล้วนะครับคุณพ่อ
อย่ามาเรียกฉันว่าพ่อนะ
เย้ย
ฉันไม่ใช่พ่อของนาย
เออ
บอกมาเดี๋ยวนี้ว่านายรู้เรื่องของเราได้ยังไงนายรู้เรื่องภายในครอบครัวของเราได้ยังไง
ความลับอะไรเหรอคะ
เออคือ
เขารู้เรื่องการสอบคณิตศาสตร์ของบลาบี้ได้ยังไงเนี่ย
ฮะ
เรื่องสอบวิชาคณิตศาสตร์ระดับสิบมันสอบเหมือนกันทั่วทั้งประเทศนั่นแหละพักกูเอ้ยถ้าบาจุกจะรู้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนี่นะ
โอ้ยพระเจ้าจริงด้วยผมไม่ทันคิดเรื่องนี้เลยนะครับ
มันแน่อยู่แล้วดูอยู่คุณคันนาสิเขาคิดทุกอย่างล่วงหน้าเสมอนั่นแหละ
บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
พ่อครับถูกของแม่นะครับ เรื่องวางแผนอนาคตต้องยกให้คุณคานาเลย
บาตุกเธอเห็นด้วยใช่ไหมบอกเขาหน่อยสิ
บาตุก
ฮะ
ฉันก็สงสัยเกี่ยวกับอนาคตของนายเพราะฉันรู้สึกว่านายกำลังวางแผนจะไปโรงพยาบาลและขอย้ำอีกครั้งว่าฉันไม่ใช่พ่อของนาย
เออ เออ
โทษคุณไปตะคอกใส่บาตุกแบบนั้นทำไมล่ะ เขาอุตส่าห์มีน้ำใจมาสอนให้บราบี้นะ
ใช่พักกูลูกรู้ไหมว่าบลาบี้อ่อนวิชาคณิตศาสตร์ที่สุดเลยนะ
ใช่ค่ะพ่อ อีกสามวันนี้หนูก็ต้องสอบวิชาคณิตศาสตร์แล้ว แต่ยังไม่เข้าใจอะไรเลยอะ
ลูกรักไม่ต้องห่วงนะเพราะพ่อกำลังหาครูมาสอนคณิตศาสตร์ให้
อืม
เออ
จะหาทำไมเล่าคุณไม่ต้องไปหาใครแล้วในเมื่อเพื่อนบ้านติวได้บาตุกจะติวให้เอง
ลูกอยู่ ผมไม่ชอบเพื่อนบ้านคนนี้ของเรา
ฮะ
เขาไม่น่าเชื่อถือเขาอาจจะแกล้งทำเป็นฉลาดแต่จริงๆแล้วเขาโง่
เงย
แต่พ่อคะ บาตุกเก่งวิชาคณิตศาสตร์มากเลยค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
บลาบี้เชื่อพ่อสิลูกเดี๋ยวพ่อจะจ้างครูสอนพิเศษที่ดีที่สุดมาให้ลูกไม่ต้องกังวล
นี่พักกูเอ้ย จ้างไปเลยพอเขาบอกว่าการมีความรู้ติดตัวไว้ก่อนมันก็ไม่เสียหายอะไรนี่นะจริงป่ะล่ะฮะแล้วให้บาตุกสอนหลานจนกว่าครูพิเศษจะมาก็ได้นี่นะ
ไม่ครับพ่อไม่มีวันขอร้องละไม่ผมจะไม่พึ่ง
เออ
ไม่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 อะไรล่ะทำไมเถียงพ่อคอเป็นเอ็นแบบเนี้ยดื้อใส่พ่อใช่ไหมเนี่ย
เขาเด็ดขาด
อืม <laughs> คุณปู่ครับ
เอาไม้มาดิ อุ้ยตาย
นี่
โอ้ย
มันโตแล้วนี่หว่าลืมไป
ไปทำงานได้แล้วนี่ก็สายมากแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวคุณก็โดนที่ทำงานว่าเอาหรอก
เออฮะ
อืม
บ๊อบบี
นี่นี่
้
ไปสิ
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง ใครจะมาว่าผม ผมเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ ที ทู Underwear and West Company เพราะงั้นไม่มีใครหน้าไหนมาด่าผมได้หรอกนะไม่มี
ก็ได้ไม่มีใครจะว่าลูกได้อีกแล้วใช่ไหมเล่า
อือ
แต่ว่าลูกด่ากราดทุกคนเลยนะทุกคนกลัวลูกนะตอนนี้พอเห็นแก่พระเจ้าลูกก็ไปทำงานซะไม่งั้นพ่อนี่แหละจะด่าลูกเองเอาไหม
อืม
ลองไหมล่ะ
อุ้ย
อืม
อืมเอ้ย
นายกับฉันต้องเห็นดีกัน
เออ
อ๋อบาตุกจ้ะนั่งสินั่ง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 เชิญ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 เธอสอนบาร์บี้ตรงนี้แล้วกันนะน่าจะไปชงชามาให้นะจ๊ะรอแป๊บหนึ่ง
อ๋อครับ เออไม่ไม่ต้องครับ
เออฮะ
ไว้ทานอาหารกลางวันทีเดียวเลยดีกว่า
อ๋อได้จ้ะ
อืมใช่ไหมบลาบี้
ค่ะพี่ชาย
เกย
เฮ้ย นี่ คุณนี่นี่ไปได้แล้วไปสิ
อืม
บาตุกเขาจะกินข้าวกลางวันด้วย
ดูตรงนี้นะบลาบี้
ขอให้เจ้ามีความสุข
ขอบคุณครับ อืม อ้าวเฮ้ยศิวะ เฮ้ยท่านเปลี่ยนที่อีกแล้วเหรอ อ้าวไง แหมมาอยู่ตรงนี้นี่เอง ท่านเป็นไงบ้างเหรอศิวะสบายดีไหม
ด้วยความดีของเจ้าทำให้ข้าสบายดีแต่เจ้าดูเป็นกังวลนะ
ไม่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 ผมสบายดี อันที่จริงก็กังวลนะคือบาตุกมาที่บ้านผม เขากำลังสอนบลาบี้อยู่ทำไงได้นี่ก็ใกล้จะถึงวันสอบแล้วและบลาบี้ก็อ่อนวิชาคณิตศาสตร์
อืม เป็นเพราะเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะที่รบกวนใจเจ้าเป็นพิเศษเนี่ย
ผมก็กังวลกับทุกเรื่องนั่นแหละแต่สิ่งที่ทำให้ผมรำคาญมากที่สุดก็คือบลาบี้อาจสอบตกวิชาคณิตศาสตร์มากกว่า
ไม่ต้องห่วงพวันดาส บาตุกเก่งคณิตศาสตร์มากนะ
แต่ถึงยังไงบลาบี้ก็ต้องไปสอบเองไม่ใช่เหรอ
บาตุกกำลังสอนนางอยู่ไม่ใช่เหรอฮะ
มันก็ใช่นะครับแต่ว่าบางทีผมก็รู้สึกว่าเจ้าหนุ่มคนนั้นมัน
พูดคนเดียวอีกแล้วบ้า
มัน
แต่ว่ามีเจตนาไม่ดีใช่ไหม
ผมไม่ได้พูดแบบนั้นนะแต่หลายครั้งผมรู้สึกว่าเขาชอบจ้องบลาบี้แทนที่จะติวหนังสือให้อะถ้ามันกินลูกสาวผมได้มันคงกินไปแล้วบลาบี้จะเดินไปทางไหนก็มองตลอดแต่ที่เหลือผมก็ว่าเขาเป็นคนดีนะ
อืม ถูกของเจ้าพวันดาสบาตุกเป็นคนดี
ท่านคิดแบบนั้นจริงเหรอ
แต่เขาก็ยังคงคบเพื่อนที่ไม่ดี
ก็ใช่อะเด้อ
และเพื่อนที่ไม่ดีมักนำพาไปสู่หนทางที่ผิด
ใช่ เอ๊ะนี่คือท่านพูดให้ผมงงอยู่นะเนี่ยสรุปแล้วบาตุกดีหรือไม่ดี
ๆนั่นเอาไว้ก่อนเถอะตอนนี้บาบบี้อ่อนวิชาคณิตศาสตร์ดังนั้นจะต้องมีครูสอนคณิตศาสตร์ให้เธอ
อืม ใช่
มาตุกก็มาสอนเธอได้แล้วยังไงล่ะ
เอ้ยนี่นี่อย่าพูดหลอกล่อผมวนไปวนมาแบบนี้สิผมไม่เข้าใจอ่ะช่วยตอบคำถามผมก่อนได้ไหมว่าบาตุกดีหรือไม่ดี
บ้าไปแล้วพูดทั้งวันทั้งปี แล้วจะรู้สึกกับเขายังไงแล้ว
ผมรู้สึกว่าลูกสาวผมไร้เดียงสามากแต่ผมเชื่อใจในตัวบลาบี้เสมอ เธอคิดว่าเขาเป็นพี่ชายของเธอแต่ทุกวันนี้มีคนไม่ดีเยอะผมไม่ควรจะประมาทจนทำให้เกิดเรื่องไม่ดีเพราะฉะนั้นผมจะไปหาครูสอนพิเศษคนใหม่มาให้บลาบี้วันนี้เลยเรื่องนี้จะได้จบจบซะจะได้ไม่มีปัญหาต่อไปผมก็จะได้ไม่ต้องมานั่งระแวงใครอีกจะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่ายยังไงล่ะดีไหมล่ะ
บีดีโชเบ
อืม
อืมอืมอืมอื
อืมอืมอื ม
ม อืมอืม
อืมอืมอืม
อืม เอ๊ะ
ฉันคิดว่างานของบาตุกเสร็จแล้ว ฉันไม่เห็นเขาเลยอะ
ฉันว่าตอนนี้เขาต้องอยู่ในห้องของบลาบี้แน่ๆเลยวะ
หมอนั่นปากบอกไม่คิดแต่ชิ่งไปหาบราบี้คนเดียว
นั่นน่ะสิ
ถ้าพ่อของบลาบี้กลับมาจะทำยังไง
เขาไม่มาหรอกนะคุณโชเบกลับช้าจะตาย
นี่
แต่บางทีเขาก็กลับบ้านเร็วนะ
จริงเหรอ คุณรู้ได้ไงอ่ะ
นั่นสิ
อุ้ย
เจอโจทย์เลย
เออเออคือคือว่าคือเออเออ
มาทำอะไรแถวนี้
เออคือเรากำลังว่างๆเลยมาเดินหาไส้เดือนแถวนี้ครับ
เอาไปตกปลาครับ
ที่นี่เหมือนสนามเด็กเล่นไง
ใช่ครับ
เออไม่ครับ
อุ้ย
แล้วนี่บ้านใคร
นี่คือบ้านของคุณโชเบะครับ
นี่เป็นบ้านของคุณพวันดัสครับ
แล้วฉันเป็นใคร
คุณคือคุณพวันดัส
คุณคือคุณพ่อวันดาส
นี่นะ
ย่อย
โอ้โดนแล้ว
นี่นี่
โดนด้วยอ๋อ
ไอ้พวกเหลือขอ
โย
ใส่หัวไป
คุณคุณคุณตบเราทำไมไม่ทราบเนี่ย
อย่าทำร้ายเราสิครับ
มันก็สมควรแล้วไม่ใช่เหรอฉันจะไม่แค่ลงมือกับนายเท่านั้นนะแต่ฉันจะเตะ
อุ้ย
อุ้ย
นายด้วย
โอ้
รีบไป
เราไม่ได้จะมาทำร้ายใครนะครับเราแค่มารอบาตุกเพื่อนของเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นายกำลัง
โอ้โอ้
โอ้ย
รอบาตุกอย่างนั้นเหรอกล้าแอบมาส่งบ้านของฉันแบบนี้ได้ยังไงกันฉันจะส่งบาตุกไปให้นายเอง
โอ้โอ้ โอ้
บ๊อบบี้ บ๊อบบี้บลาบี้
ได้คำตอบแล้ว
ว้าว
<laughs>
พอได้ฟังที่พี่อธิบายก็เข้าใจเลย
เออ
รู้ไหมว่าพี่เป็นคนที่ฉลาดมากเลยนะคะ
อืม แล้วทำไมเธอไม่เข้าใจเรื่องอื่นที่ฉันพยายามอธิบายเลยล่ะบาร์บี้
อะไรนะ
เออ
เพราะฉันเข้าใจไง
ฮะเออ
มานี่เลยจ้าหนู
เฮ้ยเออเออ
นี่ลูกทำไมไปนั่งตรงนั้นล่ะ
พ่อคะหนูไม่ได้มานั่งเล่นนะคะหนูกำลังเรียนเนี่ย
ทำไมลูกไม่นั่งอยู่ในลานกว้างๆมานั่งอยู่ในห้องแคบๆทำไมล่ะ
ฉันบอกให้เขามานั่งที่นี่เองก็ข้างนอกน่ะมันวุ่นวาย
เพราะอะไรลานบ้านเราไม่ใช่สถานีรถไฟสักหน่อยนะ
พ่อนอนข้างนอกทั้งวันเขากรนดังมากยิ่งกว่าเสียงรถไฟซะอีกเสียงเหมือนเครื่องบินกำลังลงจอดอย่างนั้นแหละ เออบาตุกจ๊ะเธออยากกินขนมกับชาเพิ่มหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ฮะ เออแม่ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยกินมื้อเย็นเลยดีกว่านะ
เออ อ๋อเหรอจ๊ะ
มื้อมื้อมื้อเย็นเหรอ
เออ ฮะ
ใช่ฉันกำลังทำฟักทองอยู่น่ะ
เออ
ฟักทองเหรอคุณรู้ไหมว่าผมไม่ชอบฟักทองผมไม่ชอบ
ฮะ เออ
เออ
มันนะบ๊อบบี้
แต่ว่าบาตุกเขาชอบนี่นา
เอ
คุณจะทำอาหารค่ำที่บาตุกชอบในบ้านของผมเหรอ
อฮะ
อืม
ไม่รู้ละยังไงผมก็ไม่ให้เขากินหรอก
อ้าว
นี่
ทำไมล่ะคะพ่อ
เขาต้องไปแล้วพ่อเขารอเขาอยู่นะ
เออไม่ครับพ่อผมจะกลับได้ยังไงล่ะเพราะว่านี่เป็นความตั้งใจในวันปีใหม่ของผมเลยนะครับที่จะช่วยให้บลาบี้ทำได้คะแนนดีๆนะถ้าผมกลับแล้วใครจะสอนบลาบี้ล่ะสนใจหน่อยนะบลาบี้
อ๋อ
ครูสอนพิเศษคนใหม่ความตั้งใจใหม่ของฉันคือครูสอนคนใหม่จะสอนบลาบี้ยังไงล่ะเข้าใจนะเขากำลังมาดังนั้นถึงเวลาที่นายต้องไปละ
เฮ้ยเออ เออ ฮะ เออไม่นะครับพ่อแม่ทำฟักทองให้ผมแล้วอะ
ฉันจะเอาฟักทองของบ้านฉันใส่กล่องอย่าง
ใช่
ฮะ
ดีแล้วส่งให้ถึงบ้านนายเดลิเวอรี่เลยดีไหม
ฮะนี่
เออเออพ่อครับคือบาร์บี้ยังเออคือ
ทีนี้ไปได้แล้วไป
ให้เขาเรียน
เออเออ
ออกไป
เถอะคุณกำลังทำอะไร
พ่อครับ
ชิว
อยู่เนี่ยนี่ฟังฉันก่อนสิเดี๋ยวนี่ฟังฉันก่อน
เออพ่อครับคือว่าคือ
ไป
คุณทำอะไรของคุณเนี่ยฮะ
คุณพ่อครับเออ
บอบบี้พอได้แล้ว
เออ
ผมบอกกับเขาแล้วว่าผมจะส่งฟักทองไปให้เขาที่บ้านไปแบบเดลิเวอรี่บอกหน่อยสิลูกชายนายจะกินโรตีหรือแป้งทอด
เออไม่ครับพ่อผมจะกินแป้งทอดมันอร่อยกว่านะ
งั้นกลับบ้านแล้วเอาแป้งทอดไปฉันจะส่งผัดกะหรี่ฟักทองไปให้โอเค
ฮะ คุณพ่อครับจะทำอะไรหนักคือเออ
นี่คุณ คือว่าเขาเออ
สวัสดีครับ
ผมชื่อรามชารานอุปาทายเป็นครูสอนพิเศษครับ
โอ้โอ้อย่างนั้นเหรอครับเชิญเข้ามาเลยครับ
หา
นายทำแผนการของฉันพังหมดเลย
เชิญ
ฉันขอสาปนายรามชาราน ขอให้นายลืมสูตรเลขทั้งหมด
นายควรไปได้แล้วไอ้หนู
ครับพ่อ
รีบไปสิไปเลย
อืม
อืม อืม
เชิญเลยครับเชิญ
เออเชิญค่ะเชิญ
อ๋อ คือคุณดูเบบอกผมว่าผมต้องมาสอนพิเศษคุณโชเบ ใครคือคุณโชเบครับ
ผมเองโชเบแต่ไม่ใช่มาสอนพิเศษผมผมอยากให้คุณสอนลูกสาวผมนะครับ
เออเออ
เออ
อ๋อ
คุยเรื่องค่าจ้างก่อนดีไหมคะ
คุณจะให้ผมเท่าไหร่ก็แล้วแต่เลยแหละครับ
อ๋อเหรอคะ
ผมจำเป็นต้องใช้เงินครับ ผมมีแม่คนหนึ่งและน้องสาวอีกสามคนและที่สำคัญน้องสาวของผมน่ะ
อ๋อ
เธอก็ยังไม่ได้แต่งงานครับ
โอ้ ผมเข้าใจอย่าท้อแท้เลยนะ
ผมไม่ท้อหรอกครับ แต่ผมต้องลดขนาดของหัวใจหมอบอกว่าหัวใจผมมันขยายตัว
หัวใจของคุณมีปัญหาเหรอ
อืม
ผมเสียใจจริงๆที่ได้ยินแบบนี้
ผมก็ด้วยครับ
แต่อย่าท้อแท้เลยนะครับเออผมหมายความว่าอย่ายอมแพ้เลยครับเราอยู่กับคุณ
เอออ๋อ
คุณจะได้ค่าสอนพิเศษฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลไปหรอกนะครับอย่าซีเรียส
อ๋อ อ๋อ เธอเรียนอยู่เกรดไหนครับ
อืม เกรดสิบจ้ะ
เกรดสิบ
เออคุณสอนเธอไม่ได้เห
อืม
อ๋อได้ครับ
รอ
สอนครับผมจะสอนเธอ ผมจำเป็นต้องใช้เงินครับ ผมมีแม่คนหนึ่งและน้องสาวอีกสามคนแล้วน้องสาวผมก็ยังไม่ได้แต่งงานครับ
ยินดีต้อนรับคุณโรคหัวใจเออโทษทีผมลืมชื่อคุณคุณชื่ออะไรนะ
รามชารานอุปาทายครับ
คุณปูอาร์ตไฮเชิญครับเชิญข้างในเลยครับโอ้
เออ
เออเชิญค่ะ
เรียกยากจัง
เชิญเลยนะคะ
ผู้ชายคนนั้นเข้ามาขัดขวางชีวิตฉัน ไม่งั้นฉันกับบาร์บี้คงได้อยู่ด้วยกันน่ะ
นายก็ทำตัวเป็นคนใสซื่อไปได้นะทำไมไม่ตบหัวหมอนั่นให้คว่ำไปเลย
คืนฉันไปตบหัวหมอนั่นพ่อของบาร์บี้จะต้องตบหัวฉันแล้วก็โยนฉันออกมาแน่เลยล่ะอุ้ย นั่นไงไอ้หมอนั่นน่ะ
คนนั้นน่ะเหรอเขามาพอดีเราไปสอยมันดีกว่าเพื่อนไป
เออเออ
สอยเลยสอยเลยสอยเลย
ครูครับหยุดเงาแป๊บหนึ่ง
อะไรหยุดเงา
สั่งให้หยุดเงาก็คือหยุดเดินยังไงเล่า
อ๋อหยุดเงา
คุณคิดว่าตัวเองเป็นไอน์สไตน์เหรออยากสอนคณิตศาสตร์มากใช่ไหมเออไอน์สไตน์เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็จริงแต่เขาไม่ได้สอนคณิตศาสตร์
ฉันรู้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 นี่มันสอนฉันงั้นเหรอขนาดครูฉันยังไม่กล้าสอนฉันเลยแล้วนายมีดีอะไร
เออเออ
อ๋อเออพี่ชายไปเถอะครับไปเลย
จะมาทำอวดรู้แถวๆนี้เธออยากเจ็บตัวไง
ไม่ต้องมายุ่งเลยบาตุก
ไปถอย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 
ฉันจะทุบหมอเนี่ยให้เดี้ยงไปเลยสมองของเขาจะได้ลืมเรื่องคณิตศาสตร์ยังไงเล่า
เออ
ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะผมมีแม่กับน้องสาวสามคน
ฮะ โอ้โห
น้องสาวก็ยังไม่แต่งงานส่วนผมก็เป็นโรคหัวใจ
แล้วชอบอย่างนั้นชอบ จะได้ตามไปรังควานนายทุกที่เลยนะ
เออฮะ
น้องสาวนายสามคนฉันเอาทำเมียให้หมดเลย
เอาละพอเถอะคุณไปได้แล้วไปเลยไป
ไปไหนแล้วมันไม่ไม่ปล่อยมันจะบ้าแล้ว
ยังไปไม่ได้ ทำอย่างที่เขาบอกเธอปล่อยผมไปเถอะนะ
โอ้โหน่าสงสารเหลือเกิน
ก็ได้
ฮะ
เราจะปล่อยนายไปแต่ถ้านายมาที่นี่อีก
อือฮะ อืม
นายจะกลับบ้านด้วยรถพยาบาล
วีวอวีวอวีวอ
แล้วก็โดนคนหามไปส่งถึงบ้านเลยเออเออผมจะไม่กลับมาอีกครับผมจะไม่กลับมาที่นี่อีก
วีวอวีวอ ดีมาก
ปล่อยผมไปเถอะ ผมมีแม่จะ
ไม่ต้องพูดแล้วน้ำเน่ามีแม่มีน้องสามคนแล้วจับทำเมียหมดเลยไปให้พ้นไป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 โอ้ยนี่ยาเยอะ
ไปดิไป ไป
drama ตลอด โอ้ยนั่นเลยคุมซอย
พวกนายหัวเราะทำไมอ่ะถ้าเขาไปแจ้งตำรวจเราจะทำยังไง
ใหญ่
โอ้ไม่หรอก
เออ
คนส่วนใหญ่ที่มีน้องสาวที่ยังไม่แต่งงานจะไม่วุ่นวายกับคนอื่น
ใช่ กลัวน้องสาวได้ผัวจะได้หลายคน พระกู หมดปัญหาแล้วสินะตอนนี้บราบี้ก็มีครูสอนคณิตศาสตร์แล้วนะ
พ่อคะ ครูของหนูเขาเป็นคนดีมากเลย แต่หนูรู้สึกว่าเขาสอนหนูไม่ค่อยได้เลยค่ะ
ทำไมลูกถึงพูดแบบนั้น เขาเป็นครูคณิตศาสตร์ เขาก็ต้องสอนคณิตศาสตร์ได้ถูกต้องสิ นี่เป็นวันแรกของเขาก็คงจะตื่นเต้นนะนะ ตั้งสตินิดคงจะดีขึ้น
จริงด้วยฉันมีความคิดดีๆแล้วฉันว่าหลังจากที่เขาสอนบลาบี้มาทั้งวันแล้วฉันจะให้เขามาสอนบาลูอีกวันด้วย
อีกวันเหรอ ผมไม่ต้องการครูสอนพิเศษ เอาค้างคาวผมคืนมานะ
เงียบนะ เอาแต่เล่นค้างคาวอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย
<laughs> แป๊บหนึ่งนะ <laughs> โอ้ เมื่อกี้เรากำลังพูดถึงคุณอยู่พอดีเลยนะครับ
คุณครับผมจะโทรมาบอกว่าผมน่ะไม่สามารถสอนลูกสาวของคุณได้ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมมีแม่และน้องสาวสามคนน้องสาวยังไม่แต่งงานส่วนผมก็เป็นโรคหัวใจ
แต่ว่าผมอยากให้คุณสอนลูกสาวผมนะ คุณต้องการเงินไม่ใช่หรือไง
ผมไม่ต้องการเงินมากถึงขนาดที่จะยอมตายหรอกนะครับ
ยอมตายเหรอ หมายถึงอะไรอ่ะ
ผมหมายถึงเด็กผู้ชายที่อยู่แถวบ้านคุณนะครับวันนี้เขาขู่จะฆ่าผม พวกเขาบอกว่าถ้าผมไปแถวนั้นอีกพวกเขาจะฆ่าผมนะครับ
พวกเขาเป็นใคร คนที่ขู่ฆ่าคุณบอกชื่อพวกเขามา
คุณโชเบพวกเขาขู่จะฆ่าผมลืมแล้วเหรอผมคงไม่ไปถามชื่อพวกเขาก่อนที่จะวิ่งหนีหรอกนะครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันลูกสาวผมใกล้จะสอบอยู่แล้วแต่ว่าคุณกลับมาพูดแบบนี้
ช่วยเข้าใจผมด้วยครับคุณโชเบหนึ่งในนั้นเป็นลูกของคุณเพื่อนของเขาข่มขู่ผมโปรดยกโทษให้ผมด้วย
แต่ว่า
ผมขอโทษจากใจจริงเลยนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพักกู
พ่อครับเออคือ ครูที่เราจ้างมาวันนี้จะไม่สอนบลาบี้แล้ว
อะไรนะคะ
อะไรนะเอ่อทำไมล่ะ
เขาบอกว่ามีผู้ชายเพื่อนบ้านเราไปข่มขู่เขา เขาบอกว่าลูกชายของผมกับเพื่อนๆเป็นคนทำ
อะไรนะ มาลูกกับเพื่อนเนี่ยนะเด็กอนุบาลจะไปข่มขู่ผู้ชายอายุยี่สิบได้ยังไงกันล่ะคุณ
เรื่องนี้ไม่ต้องแปลกใจแล้วนะบ๊อบบี้ถ้าเด็กคนนี้ข่มขู่พ่อเสียงอได้พ่อแน่ใจว่าเขาจะไปข่มขู่ใครก็ได้ไว้ได้ที่อยู่กับเพื่อนๆนั่นนะ
จริงเหรอ นี่บาลู บอกความจริงมาลูกไปข่มขู่ครูของบราบี้อย่างนั้นเหรอ
อืม ไม่ใช่ฮะแม่ผมอยู่บ้านทั้งวันจะไปขู่ใครได้ไงอะ
ใช่ถูกของเขาเขาอยู่ที่บ้านแล้วใครจะขู่ล่ะ
ใครคือลูกชายอีกคนของคุณล่ะ
มาลูอยู่ที่บ้านแล้วใครจะขู่เขาได้บ้าง
อ้าว นั่น
ผมไม่มีลูกอีกแล้วนะผมเลี้ยงเด็กมากกว่าสองคนไม่ไหวหรอก
อืม
แล้วผมจะไปมีอีกคนได้ยังไงพ่อครับ
อืม
ฟังเธอพูดสิครับพ่อ
เราอยู่ในช่วงเวลาที่เลวร้ายมากวันนี้ลูกไม่สามารถเชื่อถือใครได้อีกเลยแล้วนะ เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
อ้าว
ประกันชีวิตไว้ด้วยล่ะเออ
พ่อครับ
ไปทำประกันเลย
ว้าวยอดไปเลยบาตุก
เออ
วันนี้ครูนั่นไม่มาสอนแล้ว
ทีนี้พวกเขาก็จะเรียกฉันไปสอนพิเศษให้บลาบี้
เฮ้ยเธอกำลังมากำลังมาแล้วมาแล้วนั่นไงเธอเยื้องย่างมาแล้วเราไปกันเถอะเร็ว
โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อไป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 
นักเลงหลบ
หวัดดีบลาบี้เป็นไงบ้าง
นายคิดจะทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ฉันกำลังเศร้าแล้วก็โกรธมากฉันกลัวด้วย แล้วนายยังหัวเราะได้อีกเหรอ
เออ เออบลาบี้ฉันจะร่าเริงได้ยังไงล่ะถ้าเกิดเธอยังเศร้าอยู่นะ
แล้วทำไมนายถึงไปข่มขู่ครูสอนพิเศษของฉันน่ะ
เออฮะ ฉันฉันไม่ได้ทำนะบลาบี้
ฉันรู้ว่านายทำ
เออ
เพื่อนของนายทำแบบนี้ปากก็อ้างว่าเป็นเพื่อนของฉัน แต่ว่าการกระทำของนาย
เออ
มันกำลังทำให้ฉันลำบากใจ
ฉันสาบานได้ฉันห้ามพวกเขาแล้วแต่พวกเขาไม่ฟังฉันฉันขอโทษนะบลาบี้ฉันขอโทษ
ฉันกำลังเครียดเรื่องการสอบอยู่
เออ
ฉันไม่เก่งเพื่อนของฉันที่โรงเรียนจะต้องหัวเราะเยาะฉันแน่ ฉันจะกลายเป็นคนไม่มีอนาคต
ไม่
ครอบครัวของฉันต้องมาทุกข์ใจเพราะฉัน
ไม่บลาบี้มันจะไม่เกิดขึ้นทุกอย่างจะเรียบร้อยนะ
และทุกอย่างเป็นความผิดของนาย
เออเออ
ชื่อเสียงของฉันความตั้งใจของฉันความเคารพในตนเองของฉันมันพังไปแล้วเพราะนายคนเดียว
ไม่บลาบี้
พ่อของฉันพูดถูกนายมันไม่ใช่คนดี
เออไม่นะบลาบี้ได้โปรดอย่าพูดอย่างนั้น
นายไม่เข้าใจความสำคัญของมิตรภาพ
เออ
ที่ฉันมอบให้กับนายเลย ต่อไปนี้ นายไม่ต้องมาพูดกับฉันอีกนะ
บลาบี้
อย่าโผล่หน้ามาให้ฉันเห็นอีกเด็ดขาด
บลาบี้บลาบี้ฟังฉันก่อนสิ
เฮ้ย
เอาทำไมฝนตกที่ตา
มีอะไรเหรอ
ฉันบอกแล้วว่าอย่าทำเธอจะไม่พูดกับฉันอีกแล้ว
เอาเหรอ
บาตุก
เป็นเรื่องแล้ว
บาตุกใจเย็นนะใจเย็น
เธอจะสอบตก
เอา
เออเออ
เราไล่ครูนั่นไปแล้วเขาจะไม่มาสอนอีกถ้าเธอสอบตกฉันจะรับผิดชอบยังไงล่ะ
เฮ้ยเธอไม่สอบตกหรอกนะ
เป็นไปได้ยังไงล่ะ
เรารู้จักคนคนหนึ่ง
เขาเป็นใครกัน
เขารู้วิธีขโมยข้อสอบ
อืม
เขาจะขายข้อสอบให้เราชุดละหนึ่งพัน
อืม
หนึ่งพันรูปีเหรอ
คนอื่นกล้าทุ่มเทเพื่อความรักเงินแค่นี้นายจะไม่ยอมจ่ายงั้นเหรอเพื่อนเออ ว่าไง
ก็ได้ ฉันจะซื้อมันฉันยินดีจ่ายห้าพันรูปีไม่ใช่แค่หนึ่งพันแต่บลาบี้จะต้องสอบได้ทุกข้อ
ผ่านอยู่แล้ว
อืม
ไปเอาข้อสอบทั้งหมดมา ฉันอยากให้บลาบี้สอบผ่าน